ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย เว็บไซต์เมืองไทย ดอท คอม
กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย มีอะไรดีๆรอให้คุณ
เดินทางกันมาไกลเลยตั้งแต่ภูเรือใช่ไหมตอนนี้เรามาอยู่ที่เชียงคานแล้ว แล้วก็บอกเลยฮะเที่ยวมาทั้งวันสนุกมากแล้วมาที่นี่ฮะเมืองเก่าเมืองเก่าแก่ใช่ไหมของกินเยอะแยะเลยของโบราณก็เยอะแยะด้วยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นขนมอย่างหนึ่งขนมโบราณที่เรียกว่าเมี่ยงคำนั่นเองฮะ กินแล้วยิ้มกันไปเดี๋ยวไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง ก็เดินเรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ นะฮะ บางคนบอกว่าเชียงคานเปลี่ยนไป เป็นตลาดมากขึ้น มีร้านรวงมากยิ่งขึ้น อ ชอบเชียงคานแบบเดิม แล้วเขาก็ไม่มาเที่ยวอีกเลย ผมก็เข้าใจนะ ผมก็ชอบแบบเดิมเหมือนกัน แต่ว่า ความเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีอยู่แล้วเราห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่การที่เราดำเนินชีวิตควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงและอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข ผมว่าสิ่งนี้ฮะ เป็นสิ่งที่เดินทางสายกลางนะเราก็จะอยู่ร่วมกับทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขเช่นกัน ที่แน่ๆฮะ ของดีใครๆก็อยาก มาสัมผัสอยากมาเยี่ยมชมใช่ไหมครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ายังมีคนไทยอีกเยอะอีกหลายล้านคนนะที่ยังไม่เคยมาเชียงคาน แล้วก็อยากมาเชียงคานด้วยครับ ทุกวันนี้ก็ยังเที่ยวได้นะผมเชื่อ ถ้าอยากมาแบบ เกลี้ยงๆไม่มีคนไม่ใช่วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ลองลานะครับลองลาวันหยุดมาเที่ยวแบบวันธรรมดาสิครับคุณก็จะได้พบเชียงคานที่ใกล้เคียงแบบยุคเดิมๆได้เหมือนกันนะฮะ ได้ปลาเนี่ยครับ <laughs> ถุงปากเทพเลย อ่า เจาะเลยครับ บู ยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวผู้จัดการจ่ายฮะตอนนี้ผมกินก่อนนะครับ ป๊าด จริงๆเลยนะไปเดินเล่นกันต่อนะ กิจกรรมแบบนี้น่าส่งเสริมน้องๆเขามากๆครับก็ มาช่วยกันหาค่าขนมฮะมาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมหยอดตังใส่หมวกด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะเป็นเสน่ห์ของถนนบนเชียงคานครับ การเดินทางของพวกเรานะฮะถือว่าสนุกมากเลยครับในเทปของเลยนะฮะตั้งแต่ภูเรือนะครับมาถึงเชียงคานแห่งนี้ครับผมพยายามที่จะ พาคุณผู้ชมไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าทุกคนบางคนไม่เคยเห็นและหลายๆคนก็ไม่เคยเห็นนะฮะแต่ว่าที่นี่เชียงคานถึงแม้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตก็ตามนะครับผมมองเลยครับว่ามันก็ยังเป็นสถานที่ที่น่าสนใจอยู่ฮะก็เอาง่ายๆเลยคนที่มาเที่ยวที่นี่และมีความสุขกลับไปผมถือว่าที่เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดละนะครับแล้วก็การที่มีนักท่องเที่ยวเยอะสิ่งหนึ่งก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยนะครับก็มีเอกชนภาครัฐภาคร้านค้าต่างๆนะครับที่เข้ามาตั้งอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็น ร้าน สะดวกซื้อธนาคารต่างๆที่เข้ามาแล้วก็พยายามปรับตัวนะครับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับผมถือว่านี่ฮะเป็นสิ่งที่มองแล้วดูสง่ามากครับไม่เอาโลโก้ไม่เอาแบรนด์สีสันฉูดฉาดของตัวเองมาทำลายสภาพพื้นที่สภาพวัฒนธรรมของท้องถิ่นที่นี่ครับท้ายนี้ฮะรายการของเรานะครับมาถึงวินาทีสุดท้ายแล้วกำลังจะหมดเวลาแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่ติดตามรายการของพวกเรามาโดยตลอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางฮะที่ทำให้พวกเรานะฮะทั้งกองเดินทางมาถึงที่เชียงคานอย่างสะดวกสบายแล้วก็มีความสุขมากๆสิ่งแรกนั้นก็คือสายการบินนกแอร์ครับ รถเช่าเอวิส บางกอกโฮสต์ ดอท คอม Hotel to Thailand แล้วก็ที่พักสุดเก๋สุดชิลเลยครับที่ภูเรือฮะภูเรือชาเล่รีสอร์ทครับแล้วก็เว็บไซต์เมืองไทย ดอท คอม เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยฮะ ห้ามพลาดนะฮะอยากไปเที่ยวไหนในเมืองไทยเปิดดูได้เลยแล้วก็มีการเดินทางของต่างประเทศด้วยในเทปหน้ารายการโลกใบใหม่ by เมืองไทย ดอท คอม จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนะคุณผู้ชมว่าโปรดติดตามชมในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้าฮะ
เส้นทางเป็นร้อยพันรอให้คุณพิชิตมันให้คุณฝ่าฟันให้ถึงยังจุด
ก่อนลากลับบ้าน ตื่นเช้ามาเหมือนเคยๆครับ เพื่อมาใส่บาตรข้าวเหนียวตามประเพณีของชาวอีสานเหนือ และชาวเชียงคานที่นี่ครับ หากพลาดไปแล้ว จะทำให้การเดินทางในครั้งนี้ขาดความสมบูรณ์เป็นแน่เลยครับ
ลองออกมาจากก็ลาออกมาพบโลกใบ
สำหรับผมทุกๆ ครั้งที่มาเชียงคาน ผมก็จะพบกับความสุขกายสบายใจ พกเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านเสมอ ทั้งนี้ทั้งนั้นความสุขอยู่ที่ตนสร้างนะครับ สร้างจากใจของตนเองก่อน ไม่ต้องรอความสุขจากคนอื่นให้เขาสร้างให้เรา เมื่อเราสุขแล้ว คนรอบข้างก็สุขใจตาม ยิ่งทำให้เรามีความสุขมากๆยิ่งขึ้น สวัสดีครับ พบกันใหม่ณเชียงคาน
มีอะไรอะไรมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย มีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอแต่โลกใบนี้ มันจะมีแต่ความงดงาม รอให้คุณมาเจอทุกเส้นทาง มีความทรงจำที่จะรอให้คุณ เจอด้วยตัวเอง
ใกล้จะถึงสิ้นเทป เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ใกล้จะจบเทปแล้วคุณผู้ชม
ขายมานานยังครับ ขายมานานยัง
ขายมาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อ อะไร โปรโมทร้านให้เขา
กาแฟป้าเป็นกาแฟใส่คาราเมลค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวป้านี่ไม่ใช่ภาษาไทยเหรอ
เป็นภาษาอีสาน
อ๋อ ป้าภาษาอีสานแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าโอ้โห
อ๋อ ปาติโถกาแฟโอ้โห อร่อยใช่ไหม
ฉันอยากจะอยู่เวลานี้
ดีจัง
ตั้งแต่วินาทีชีวิตได้มีเธอเข้ามา
ลองแน่นอกเป็นปะ แน่นอกได้ปะ ไม่ได้เหรอ โอ้โห ดูตากล้องดิ สบายกับเขา กลับสู่เมืองไทยอย่างมีความสุข อุ้ย ลงได้ขึ้นยังไงวะ กว่าจะได้ภาพให้คุณผู้ชมดูเนี่ยก็ต้องแบบว่า อ่า สละแรงกายแรงเหงื่อนิดนึงตรงนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะแต่ผมอยากเห็น ดูความรู้สึกส่วนตัวฮะอยากเห็นปากแม่น้ำเหืองแบบชัดๆครับที่น้ำขาวไหลลงสู่น้ำโขงน้ำโขงเป็นน้ำแดงแล้วก็กลายเป็นน้ำสองสีเลยฮะเดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆดีกว่า อ๋ออ๋อมึงเอาไปหมดเลยเชี่ย อะไรเนี่ย
แต่มึงนอนน้อยปะวะ